สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมและก็นักตกปลาทุกๆท่านครับกลับมาพบกันอีกแล้วกับผมช่างหนิงในช่องตกปลา NING Channel ครับซึ่งเป็นช่องตกปลาสไตล์บ้านๆตกปลาแบบเรียบง่ายนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมก็มีโอกาสนะครับเข้ามาตกปลา บริเวณลำแม่ลานะครับ ก็ไม่ได้มาเป็นเวลานานแล้วครับ สภาพหมายนะครับแต่ก่อนหน้านี้นี่น้ำลงไปเยอะครับตอนนี้น้ำเริ่มขึ้นแล้วครับเริ่มกลับมาแล้ว ผมก็เลย จะลองมาลงเบ็ดดูนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูสภาพหมายนะครับ นี่ครับ ก็ตรงจุดนี้นะครับก็มีร่องรอยเคย มีนักตกปลามาตกครับนี่ฮะสภาพหมายโดยรอบครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมนะครับจะลงไปแหวก ป่าทางด้านนี้นะครับเนื่องจากขณะนี้เวลาก็ โอ้โห 8:21 น.นะครับเดี๋ยวผมจะลงแหวก ตรงนี้ก่อนนะครับ ครับผมก็ได้ทำการนะครับ ลอกป่านะครับบริเวณด้านหน้าออกนะครับเอาแค่พอประมาณนี้นะครับ แหวกไว้ประมาณเท่านี้พอนะครับในวันนี้ผมนะครับผมจะใช้คันเบ็ด ที่ผมมีอยู่นะครับ3คันนะครับเป็นคันเบ็ด8 ฟุต2คันแล้วก็7 ฟุต1คันนะครับวันนี้ผมจะลง3คันนี้นะครับส่วนคันเล็กๆนะครับผมจะไม่ลงนะครับ นี่ครับสูตรเหยื่อก็เป็นสูตรเดิมนะครับผมมีสูตรเดียวนะครับสูตรดั้งเดิมที่ใช้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเหยื่อเก่าผมเนี่ยตีลงไปก่อนแล้วจะ ตีเบ็ดเสร็จแล้วผมก็ค่อยจะผสม ส่วนผสมใหม่เสริมลงไปนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับวันนี้ว่า ผมจะมีแต้มหรือเปล่าครับ โอ้โหมาครับ เป็นปลาสร้อยนะครับนี่ครับกินเบ็ดคันหมานนะครับประเดิมก่อนเลยครับ ที่ผมตีส่งไปไกลๆเนี่ยใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วครับ ยังเงียบครับขึ้นมาก็เหยื่อหมดครับแต่ผมก็เลยลองตี เบ็ดคันเล็กแล้วก็ใช้ขอเบ็ดเบอร์5ครับก็ได้ตัวเลยครับเนี่ย หาแต้มแรกครับ เป็นปลาเก็ดขาวนะครับเนี่ย อีกแล้วครับปลาขาวอีกแล้วครับลงแป๊บเดียวครับ พอจะทราบแล้วครับว่าสาเหตุมาจากปลาขาวตรงนี้เยอะครับ เนี่ย มันลุมกินเหยื่อแป๊บเดียวครับหมดครับ นี่ครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะต้องเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเบ็ดคันใหญ่ๆเนี่ยขึ้นให้หมดเลยแล้วผมจะเอาเบ็ดคันเล็กๆก็ลงนะครับ แล้วก็เราจะเล่นปลาขาวกันครับวันนี้ปลาเล็กครับปลาใหญ่ ก็ยากหน่อยครับ เนี่ยเนื่องจากขนาดของปลานะครับเนี่ย ปลาไซส์จะน่าจะรุ่นนี้หมด <laughs> ผมก็เลยกินอีกแล้วครับ ผมก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นเบ็ดคันเล็กนะครับเนื่องจากเบ็ดคันใหญ่ๆแล้วผมมองไม่เห็นคันเบ็ดของผมครับเนี่ย ปลาไปครับเนี่ยคันมานผมได้อีกแล้วครับ เฮ้ยปลากินป่ะ นี่ครับโอ้โหแห่ทองครับ นี่คันนี้มีอาการเดียวครับ อ้าวมาอีกแล้วครับปลาขาวครับเนี่ย ก็คือตอนนี้ผม เอาเบ็ดคันเล็กๆนะครับ ลงนะครับนี่ ลง3คันแล้วครับ ก็เป็น เซ็ตนะครับเนี่ย เป็นปลาเล็กครับ อันนี้เป็นปลาตะเพียนครับนี่ครับ ใช้ขอเบ็ดเบอร์5ครับตอนนี้ผมลงเบ็ด3คันเล็กๆนี่ผมใช้ขอเบ็ดเบอร์5หมดเลยครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันดูนะครับว่า จะได้ตัวเยอะหรือเปล่าครับ <laughs> มาอีกแล้วตะเพียนตัวน้อยครับนี่โอ้โห ตัวเท่ากันเลยครับ อ่า ตะเพียน โอ้โหนี่ครับ ได้ปลาทูครับ นี่ครับมีผู้โชคร้ายหนึ่งรายนะครับเกี่ยวพุงมาครับ
หาปลาไม่รู้ เล็ก
แกะให้เราที่ลงไปปัก โอ้โหปลาขาวครับ ปลาประจำครับมาอีกแล้วครับปลาขาวครับ ครับขณะนี้เวลาก็เที่ยงแล้วนะครับ หลังจากที่ผมได้รับประทานอาหารเที่ยงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลอง กลับมาใช้เทคนิคเดิมดูนะครับ เนื่องจากปลา ผมลงเบ็ดไว้3คันนะครับ ปลาเริ่มกิน ห่างตัวลงนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับ ลดคันเบ็ดให้ลงให้เหลือ1คันพอนะครับ เนื่องจากว่าจะเป็นการกระตุ้นนะครับ ให้ ปลาฉวยเหยื่อเร็วนะครับ ลองลดคันเบ็ดดูนะครับ ตามเทคนิคที่เคยใช้นะครับ ว่าวันนี้จะได้ผลหรือเปล่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ช่วงบ่ายๆครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวต่อจากนี้นะครับ ผมจะลดเหลือคันเบ็ดคันเดียวครับ ก็เดี๋ยว ผมจะเอาคันหมานของผมเนี่ยลงนะครับเนื่องจากปลาส่วนใหญ่ผมก็ได้จากคันหมานนะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับเบ็ด3คันนี่ ตีห่างกันนี่ไม่เกิน2 เมตรนะครับ แล้วก็ทุกอย่างก็เหมือนกันหมดนะครับทำไมปลาก็ได้อยู่คันเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะลงเบ็ดแค่คันเดียวพอนะครับ เดี๋ยว เรามาลุ้นกันนะครับ ช่วงบ่ายครับ ครับปลาเข้ากินไวขึ้นครับเหลือเบ็ดคันเดียว โอ้โห เอาเพียนครับ
โอ้โห
โอ้โห
ยิ่งตกยิ่งเล็ก
นี่ครับ อีกหนึ่งแต้มครับตะเพียนครับ นี่ครับปลาเข้ากินไวขึ้นนะครับเนี่ย นี่ครับ <coughs> เนื่องจากที่ผมลดจำนวนเบ็ดแล้วสาเหตุหลักๆเลยเพื่อผมจะได้ลดนะครับ ลดช้อยในการกินเหยื่อของปลาลงนะครับ เพื่อให้เกิดการแย่งชิงครับนี่ครับได้อีกแล้วนะครับ นี่ครับ โอเคครับขณะนี้เวลาก็ประมาณบ่าย 2 โมงแล้วครับ ก็ปลาก็เงียบไปนะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นสาเหตุเพราะอะไรนะครับ ก็เบ็ดคันเดียวก็แล้ว <laughs> ทางด้านนู้นนะเมื่อกี้ผมเห็นมีเรือชาวบ้านนะครับ มาทอดแหนะครับ ก็เลยไม่แน่ใจนะ อาจจะมีผลนะครับเพราะระยะไม่ห่างกันนะครับ ก็ทำให้ปลาของผมยังเงียบไปแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็นะครับ วันนี้ครับผลงานก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ก็งัดเอาสารพัดเทคนิคแล้วนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันดีกว่าเนาะนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็นะครับ ผลงานของผมในวันนี้ ลูกกระจอกล้วนๆครับ ก็เป็นความท้าทายไปอีกแบบนะครับเนี่ยผลงานครับ ก็ เดี๋ยวผมจะเอาไปสับนะครับแล้วก็ผัดกะเพราครับนี่สุดยอดเลยนะครับตัวเล็กๆเนี้ยครับ ขอบคุณนะทุกท่านนะครับที่กรุณานะครับติดตามนะครับรับชมนะกดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมจะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับโอเคครับสำหรับ EP นี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับตรงนี้เนี่ยตัดมาสูงๆหน่อยมันจะได้ไม่หนักมือ ตั้งให้ตรงอย่าให้เอียง
ตาพูดด้วยนะ พูดไม่เป็น
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็พูดไปเลยสิ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดี เอาออกไม่ได้ มาช่วยหยิบด้วยสิ